ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้กับน้องๆทั้งสองท่านรับรางวัลสักครู่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อ่าสับไปเลย
อ่า
ดอกบัวสีชมพูนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
อยากจะบอกว่าแต่ละบ้านวันนี้นะคะมาเชียร์มาให้กำลังใจให้กับน้องๆที่เป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ
ครับ อันนี้ขอบคุณจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอ่าของเอามาอีกแล้วมาดามมาอีกแล้ว
ระวังนะคะมันเป็นป่อง
เออ <laughs> นี่ยังก่อน
แป้นมันเป็นป่องละกลัวส้นน้องสูบลงไป
โอ้ บอกแปลว่า
อ่าอ่ามันเป็นร่องเป็นรู
รูเล็กๆโอ้ อ๋อ เป็นเป็นรูเล็กๆ
โอ้ยอีนี่วะบอกไทยแล้วก็ได้แปลไทยอีกเนาะมันเป็นป่อง ค่ะ อ่ารูปแบบการแสดงในวันนี้นะคะที่อ่าเป็นรอบของน้องๆนางงามยังไม่หมดเพียงเท่านี้ใช่ไหมคะพี่แม่ขา
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ครับอยากบอกว่าอีกสองวันที่เหลือก็ยังมีบทเพลงอ่าน่ารักน่ารักสนุกสนุกอีกสองกับอีกสองสาวนะฮะ
มีปีปี้อีกไหมคะพรุ่งนี้มี